หลังรถกระบะ ไม่ทราบจะทำอย่างไรครับท่าน มหาครับ
เมื่อกี้นี้ก็ ที่ประชาสัมพันธ์บนศาลา ก็ประมาณน่าจะ 7:15 พ่อแม่ครูบาอาจารย์อยู่ตรงนี้ก็กี่โมงแล้วโยมเก่ง เอา 7 โมงตรงในประมาณ15 นาทีญาติโยมก็เข้าแถวเลย บางคนก็อิ่มไปแล้ว3 รอบ แต่ว่าอิ่มแล้วก็ไม่เป็นไรหรอกแต่ว่า ภาชนะที่ญาติโยมที่รับประทานแล้วก็ใส่ถุงดำให้เรียบร้อยด้วย ไม่ใช่ทิ้งเกะกะเป็นภาระของคนอื่น ฉะนั้นกินให้เป็นถ้ากินไม่เป็นไม่ได้นะเป็นบาป ที่ฉะนั้นเขา มาทานแล้วแต่เรายังกินไม่เป็นใช้ไม่ได้ นะฉะนั้นขอความอนุเคราะห์ญาติโยมด้วย เริ่มต้นใส่ที่ใส่บาตรพ่อแม่ครูบาอาจารย์นั้นที่ปกตินะฉะนั้นก็เข้าแถวยาวด้านหน้าเลย
วัตถุมงคลบ่ในไห
ฉะนั้นรถทุกคันช่วงนี้ด้านใน ที่จอดเฉพาะของพ่อแม่ครูบาอาจารย์นั้นเต็มแล้ว ฉะนั้นเราก็ เวียนขวาออกเลยไปจอดที่เลยโรงครัวไปมีที่จอดเยอะแยะนะฉะนั้นขอความอนุเคราะห์ญาติโยมด้วยไม่ต้องจอดบริเวณนี้ เพราะว่ารถถ่ายบาตรแล้วก็รถเวลาสวนทางกันนะ ที่ว่าจอดได้มันก็จอดได้ทุกที่นะไม่ได้ว่ากันแต่ว่าเพื่อความปลอดภัย นะความมักง่ายไม่ว่าของใครไม่ว่า โชเฟอร์พระโชเฟอร์โยมอันนี้พูดความเป็นจริง จะรับได้ไม่ได้ก็กรณีเพื่อความปลอดภัยฉะนั้นขอความอนุเคราะห์เพราะว่าที่ทางเลี้ยวด้วยนะ ถ้าว่าเพราะว่าจอดได้จอดได้หมดทุกคนอ่ะไม่ว่าจอดที่นี่จอดที่ตรงกลางก็จอดได้ ถ้าจะเอาทิฏฐิตัวเองนะเพราะฉะนั้นเรามาทำบุญ เราต้อง เผื่อแผ่เมตตาซึ่งกันและกัน ไม่ใช่อยากจะจอดก็จอด เวลาครูบาอาจารย์แนะนำหน่อยก็ไม่พอใจหน่อยหน้าบูดหน้าเบี้ยวนะใช้ไม่ได้ เพราะฉะนั้น ถ้าจะจอดมันมีที่จอดเยอะนะที่หน้าโรงครัว เพราะว่ายังไงพิธีเราไม่เสร็จเราก็ต้อง อยู่ต้องเสร็จพิธีแต่ว่าเรามาจอดแบบนี้ เวลารถเข้ามารถพ่อแม่ครูบาอาจารย์รถคณะสัตยาญาติโยมเวลาสวนทางกันมาอันตรายนะเวลาเบียดเสียดมาความสบายใจก็จะไม่เกิดขึ้น นะฉะนั้นความอนุเคราะห์ญาติโยมนะ
ครับขอโอกาสครับสักครู่นี้แจ้งให้ทราบนะครับวันนี้เราจะได้ใส่บาตรกับครูอาจารย์องค์ใดบ้างนะครับก็มีหลวงปู่สุธรรมนะครับท่าน หลวงปู่บุญจันทร์นะครับก็ขออนุญาตเรียกชื่อสั้นๆแล้วกันนะครับเพราะพวกเราก็จะเคารพในครูอาจารย์อยู่แล้วเอ่ยชื่อท่านถึงนี่รู้เลยนะครับหลวงปู่บุญจันทร์นะครับสักครู่นี้มาถึงแล้วนะครับพระอาจารย์สนิทนะครับมาแล้วนะครับ ท่านอาจารย์สมเกียรติท่านอาจารย์สวัสดิ์ก็เห็นแล้วครับว่ามานะครับท่านอาจารย์ก่อเกียรตินะครับก็คงจะตามท่านอาจารย์สุชินก็คงจะ ช่วงหล่อพระมานะครับท่านอาจารย์สากลหลวงปู่เหลิมนะครับ เมื่อวานนี้หลวงพ่อก็บอกว่าไปแวะชมพระองค์ใหญ่ที่วัดท่านนะฮะวัดป่าภูแปดนะครับจังหวัดเลยนะครับหลวงปู่ ประยนต์นะฮะหลวงพ่อประยนต์ครับผมท่านพระอาจารย์เผยนะครับ แล้วก็อีกมากมายครับท่านอาจารย์สงบนะฮะรังสีปริวันนะครับ
ท่านกำลัง เดินทางออกไปฉะนั้นญาติโยมก็เข้าแถวรอได้เลยนะลงทานปิดบริการมาก่อนเด้อ เรียบร้อยนะแล้วค่อยรับศีลรับพรครูบาอาจารย์ยังไม่ฉันต่อเย็นๆนะปิดบริการก่อน
อ้าวนี่กล้อง กล้องนี้แน่นอนกล้องนี้แน่นอน
เก็บเดี๋ยวเก็บค่าถ่ายก่อน คนละ10 บาท
หนาวไหม หนาวมากเลย สวัสดีค่ะอาจารย์เบิ้ม อาจารย์เบิ้ม
มาบอก ไม่เห็นนะ ดีครับ
ใครเปิดแสงแดด
แล้ว อาจารย์เราไปไหน
บุรีเนาะมันที่15 14 15
เอาอุ้ย หนาวเลยดิ หนาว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  เอาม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 า จะพอจะมาจากไหนเนี่ย
ไปรถเดินหน้าก่อนเร็ว
มาแต่เกียรติอยู่
เฮ้ยไม่ได้บอกกูมาเหรอ
มา
เดี๋ยวหลังเลย ใช่เลยกูเหลือเราไปไหน เอามา โอ้จะขึ้นเลย
หลวงปู่สุธรรม เชิญครูบาอาจารย์ครับผม เอาไปเร็วเร็วเร็ว
เว้ยทุกมันต้องพูดนี่นะ รถโอเคกันอยู่เรามาแรงด้วย
นิมนต์ครับผมนิมนต์ครับ นิมนต์ยังไง
เอา
ย้อนแสง ใช่มันย้อนหันไม่ใช่เลย ตาไม่ปิดเลย พี่ลิน หนูอยู่ทางท้ายเด้อหนูรอ
อ้าวตัวน้อยแล้วใส่บาตรแล้วเก่งมากเลย
เอากระตาครับมายืนเลย เอาหัวหน้านำหน่อย
โอ้ดีมากเลย สามคนนะ ฮะคุณนี่มาเมื่อไหร่
มาทุกเช้าเลยครับผม
เออ
ปูมาเมื่อคืน มาพักนี่ใช่ไหม
ครับ
มาพักนี่แล้วมา
สุธรรมนะครับก็ทักทายเหล่าศิษย์ทั้งหลายนะครับมากมาย
มาจากศรีลังกาแล้วไปพิษณุโลกแล้วมานี่แล้ววันนี้จะเข้ากรุงเทพอีกแหละ แล้วเดี๋ยว วันที่ 10ไปแอดมิดอีก วันที่ 11ก็จะเขียน ในกระจก ก็กระจกมองข้าง เดี๋ยวนี้มองหน้าคนไม่เห็นไม่เห็นตาไม่เห็นจมูก เออเอา
มีสัญญาณได้คุณแม่อยู่ บ่ขึ้นเลย
เอาเดี๋ยวจะนี่ก็ไปด้วยกันไปแวะโรงพยาบาลเลยอ่ะ
หลวงพ่อพระอาจารย์คุณกำลังนั่งเครื่องมา
โอ้ยเข้าหาด้วยว่าวันที่25เมื่อวาน เมื่อวานคุณบึกโทรไปเขาบอกวันที่25 แต่ว่าก็ไปแล้ว
ได้ ภาพทั่วโลกเลยนะครับ
มาเมื่อนี้คุณนะ
วันนี้นำโดยหลวงปู่สุธรรมสุธัมโมนะครับระยองเลยนะครับโอ้ไม่ใช่ครับหลวงปู่สุธรรมวัดป่าบ้านป่านะครับเจ้าอาวาสนะครับ
ว่าไง ยังไง เอาโอ้ดีมากเลย นี่แม่พามาหรือลูกพามาเนี่ย
เต็มก่อน
เฮ้ยตัวน้อยเว้ยเฮ้ยว่าไงเนี่ยนั่งหลับเลยเหรอเนี่ย โอ้ยหนาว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 
ได้กระบะ ให้เต็มก่อนโอเค
มาได้ไหม
ย้อนแสง
อ๋อไม่เกียร์ จะมาเมื่อไหร่
ได้ดูที่หลวงปู่ไปกราบพระราชด้วย
มาถูกแดดแต่มีแรงเลย ไม่เข้าใจหาบทที่มันมีแดดที่ เอาบุญรักษาทุกคนนะ อ้าวบุญรักษาด้วยยายเด้อสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์เลย นี่หลงทางมาบ่อย หลงทางมาเปล่า
ท่านเหาะมาครับผม เหาะมา เขาบอกว่าครูอาจารย์เราตอนนี้เหาะได้ครับ
โอ้ย ไม่หรอก สบาย 23 24บ้านเราหนาว
วันนี้หลวงปู่สุธรรมมาโปรดเรานะครับ เมื่อวานท่านยังอยู่นู่นเลยครับหนูพิษณุโลกนู่นนะครับวันนี้มาถึง อุดรแล้ว
โอ้คุณรักษา เอาดีแล้ว
ได้นี่ก็ได้ ขาดช่วง ทางโน้นอีกช่วงหนึ่ง
โอกาส พระครูบาอาจารย์ โลหะเถระ
ขาดช่วงยังไม่หมดยังมีอีกมีทางโน้นอีกระยะโน้นระยะโน้นอีกครับ
หลังจากที่ เราใส่บาตร ที่เรียบร้อยเราก็จะไปถวายภัตตาหาร ในศาลา โดยสีก็ได้ประกาศให้ สำหรับภัตตาหารนั้นจะเป็นสี่ชุดใหญ่ด้วยกัน ที่บนหน้าโบสถ์ หลังจากที่คณะสัตยาญาติโยมได้บิณฑบาตครูบาอาจารย์ ก็มีของหลวงปู่บุญธรรม ครูสุธรรมครูบัวพันธ์ครูบุญมี พระยาพระเถระที่เดินทางมาหลวงปู่เฉลิม หลวงพ่อสนิท พ่อจุ๋มจีการประเรียน หลังจากนั้นรับศีลรับพรเสร็จ องค์หลวงปู่ท่านก็จะปรารภ สำหรับขั้นตอน ที่จะหล่อรูปเหมือนของพระเดชพระคุณหลวงปู่มั่นภูริทัตโต แล้วก็องค์หลวงตาพระเดชพระคุณองค์หลวงตาของพวกเรา ก็จะมีได้ถามช่าง สำหรับรูปหล่อขององค์หลวงตานั้นก็จะประมาณ31นิ้ว ที่จะหล่อฉะนั้นแล้วก็ ขององค์หลวงปู่มั่นนั้น30นิ้ว ที่จะหล่อสององค์ด้วยกัน ฉะนั้น ญาติโยม ที่มีทองคำที่ของมีค่า ค่อยมาถวายช่วงที่พระอาจารย์ได้จัดเก้าอี้รองรับ หลวงปู่เจ้าคุณ
ไม่เหยียบรองเท้าไม่เหยียบรองเท้า
หลวงปู่สุธรรมหลวงปู่บุญมีหลวงปู่บุญจันทร์ไว้ญาติโยมก็ค่อยนำมาถวายแล้วก็จะมีหล่อเบ้า ที่ทีมช่างท่านได้จัดไว้ ว่าไม่ให้หลวงปู่เดินมาบริเวณที่ เราหล่อเพราะว่ามันจะร้อนว่างั้นก็จะมีแท่นรองรับที่มีแผ่นที่มีของมีค่ามีทองคำ ที่ญาติโยม ที่จะร่วมหล่อเป็นประวัติศาสตร์ได้ไว้สักการะ บูชาก็มีองค์หลวงตาของพวกเราก็มีองค์หลวงปู่มั่น ญาติโยมที่มีของมีค่า นะ เราไม่ได้มีโอกาสได้หล่อ บ่อยครั้งแต่ว่าอันนี้เราหล่อแล้วจะเป็นประวัติการเป็นอนันตการ เพราะว่าเราจะได้เป็นที่สักการะกราบไหว้เทวดามนุษย์และก็เทวโลกทุกๆอย่าง ที่แต่ว่าทองคำนั้นเรามีปัจจัยเราหาได้ แต่ว่าเราที่จะรอ นั้นไม่ใช่ง่ายๆนะฉะนั้นญาติโยมก็เตรียมไว้ ถวายหลวงปู่เจ้าคุณ ช่วงที่ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่าน ฉันภัตตาหารเสร็จเป็นที่เรียบร้อย เวลาก็จะประมาณ 9:30นะโดยประมาณ แล้วเราดูความพร้อม จะได้กราบเรียนองค์หลวงปู่เจ้าคุณด้วย ว่าหลวงปู่ท่านจะ ปรารภแบบไหนก็ตามที่เวลาที่องค์หลวงปู่ท่านได้สั่งไว้ หลังจากที่เราได้หล่อรูปเหมือน องค์หลวงปู่มั่น หล่อองค์หลวงตาเสร็จเป็นที่เรียบร้อย ก็จะได้บรรจุพระพุทธรูปพระบรมสารีริกธาตุ แล้วก็โถ พระพุทธ เฉพาะพระพุทธที่จะบรรจุด้านบน นะที่ได้ลำเลียงมา สำหรับญาติโยมที่นำของมาจะนำไปวางโดยพลการนะ ให้นำมาถวายองค์หลวงปู่ช่วงองค์หลวงปู่ท่านฉันพระทหารเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะเพราะว่าเราจะมีเจ้าหน้าที่ดูแลความเรียบร้อยไม่มีส่วนเกี่ยวข้องให้นำจะเพิ่งนำเข้าไป นะขอความอนุเคราะห์ญาติโยมแบบนี้เพราะว่าพระคุณพระธรรมวิสุทธิมงคลคือองค์หลวงตาของพวกเราฉะนั้น
กระเป๋าวางข้างหลังระวังนะระวังขโมย
เราจะนำอะไรไปก็บอกเจ้าหน้าที่ด้วย อย่าทำโดยพลการนะเพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาก็ดูแลความเรียบร้อยได้สั่งจากพระอาจารย์วัดมา ฉะนั้นทำความเข้าใจกับญาติโยมนะ สำหรับทองคำของมีค่า ที่จะ หล่อองค์หลวงตาแล้วก็องค์หลวงปู่มั่นนั้นญาติโยมก็ค่อย มาถวายองค์หลวงปู่
เชิญครับเข้าเลยครับ
ช่วงที่เราประกอบพิธีฉะนั้นก็ความเข้าใจญาติโยมแบบนี้นะ เราก็เตรียมไว้ อย่าไปฝากไว้กับใคร นะจตุปัจจัยก็จะมีกองอำนวยการ แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างนะในความเพราะว่า จตุปัจจัยมากมีเพราะว่าจะมีของมีค่าบางคนโทรศัพท์ บางคนก็ลืมโทรศัพท์ไว้พระอาจารย์ได้ไปฝากไว้ที่กองอำนวยการนะครับดูดี
เช้านะครับวันนี้คุณป้าถาวราวังศรีนะครับ แล้วก็ลูกหลานก็
พระอาจารย์
มา
ไปสอบ
ร่วมใส่บาตรด้วย
นะ
อ้าวหลวงปู่สุธรรมเรามาโปรดองค์แรกเลยนะครับ
เพราะว่า
เนี่ยท่านเหาะมาจากพิษณุโลกนะครับเนี่ยเหาะมาไกลเลยครับ
มีค่าทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็รักษาเพราะว่าเข้ามาวัดแล้ว
โอ้โยมหาอนุโมทนาใน
มีมิจฉาชีพ
ป้าถาวรานี่
บุญใหญ่ด้วยเด้อ
ช่วงที่เราเปิดพระเดชพระคุณหลวงปู่เจ้าคุณนั้นมีคนมาติดต่อต้องหา
บุญในการหล่อรูปหล่อครูบาอาจารย์
แล้วก็ งานไปเมื่อที่
บุญกุศลอย่างยิ่งเลย
วันครบรอบของ
เนี่ยผมยังได้ไปกุฏิท่านอาจารย์เนี่ยถาวราวังสีใช่ไหมครับ
ราชการของพระเดชพระคุณหลวงตาด้วย นอกจากไม่มีมิจฉาชีพเกิดจากพระธาตุเรา
กุฏิใหม่
เพราะฉะนั้นจตุปัจจัยไม่ว่าของทุกสิ่งทุกอย่าง
ปู่บุญจันทร์
ของญาติโยมอย่าให้หายไป แล้วก็รักษาใจไว้เด็ดขาดนะขอเข้าใจแบบนี้
ก็สนิท
เพราะว่าถ้ามันเสียหายมันก็หายยังไงเขาก็ไม่คืนหรอก
ครับดีครับบินมาเลยครับ ออกมาแรก
เพราะว่าพรุ่งนี้เขาต้องการ
ปู่บุญจันทร์ได้
มาทำลายมาเอา มาขโมยมาลักเล็กขโมย ขโมยแล้วก็มาฝากไว้
วันนี้แม่พระแม่เมนติดท้ายรายการ
การ ที่ปัจจุบันขององค์หลวงปู่ของเราฉะนั้นญาติโยมก็
สวัสดีครับ
ให้ดูแล ทรัพย์สินทุกสิ่งทุกอย่าง
ร้อยยังเนี่ย อะไรแล้วพี่นี่
ไม่ได้ มีค่าไม่ว่าจะโทรศัพท์มือถืออะไรก็สามารถ ที่พวกเราก็โยมเองก็จะ ทำ
มาแล้ว
แล้วกัน ทั้งหมดแล้วนะ
ครับ ป้าถาใส่
ให้ทำได้แล้วก็
บาตร หลวงปู่บุญจันทร์นะครับ
เพราะว่า
ปู่จุนที
มันจะมีตัวปัจจัยนั้นจะมีพิธี
นะครับแล้วก็หลวงพ่อบุญมีธรรมรโตถ้ำเต่าครับผม
ของอยู่ ในวัดแม่ครูบาอาจารย์
ท่านอาจารย์ประยนต์นะครับ
ในรูป ที่ พระที่สภาเทศ พระเดชพระคุณหลวงตา แล้วก็ เดินทางที่นี่แล้วก็มียูทูบเบอร์จากธนาคารก็มาด้วยก็เป็นอะไรที่ ทำให้พระสงฆ์
อาจารย์ศรี
ที่ อยู่ในประเทศ
ปู่เหลิมครับเมื่อวานนี้ ครูบาอาจารย์ไปชมพระใหญ่วัดท่านมาวัดป่าภูแปกครับผมเขาบอกใหญ่เบ้อเริ่มเลยครับ อาจารย์ก่อเกียรตินะครับจากจันทบุรีครับ อาจารย์สว่างครับไปเที่ยวอินเดียไปกราบพุทธคยากับท่านครับนี่ ครับโอ้โหมากมายเลยครับวันนี้โชคดีมากนะครับเราได้มาทำบุญสร้างกุศลกันอาจารย์สงบรังสีปริวันนะครับกาฬสินธุ์ครับ ขออภัยนะครับบางทีจำชื่อท่านไม่ค่อยได้
พ่อทองพูนภูกระแต
ก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลกันนะครับ ได้ทำบาตรกัน นี่ครับ ผมมักจะเรียกเสมอครับว่าพระฝาแฝดครับ พระอาจารย์น้อยและพระอาจารย์ปิ๋วคู่กันเสมอเลยนะครับ
ที่
อาจารย์สมพรนะครับ กาฬสินธุ์ครับ ครูบาอาจารย์ต่างๆนะครับ ก็ มาให้เราได้เห็นได้ใส่บาตรได้ทำบุญกันนะครับ นี่ ครับผมจำไม่ได้ครับขออภัยด้วยนะครับ อาจารย์จำรัดนะอาจารย์จำรัดนะครับชัดเจนครับเพราะที่ภูเก็ตก็มีอีกหนึ่งจำรัดนะฮะจำรัดอาจารย์กอไผ่นะครับ ครูบาต่างๆ ครับโอ้ครับผู้จัดสถานที่ครับท่านพระอาจารย์ต่ายครับลงมาตรงนี้เจ้าอาวาสครับเจ้าอาวาสท่านอาจารย์ ครับ ช่างไม้มือหนึ่งครับโอ้โห ตอนนี้สุดยอด เอาละครับก็ถือว่าใกล้จะเสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้วนะครับครูบาอาจารย์เริ่มทยอยกัน ครับก็ถ่ายภาพกันไป ขอบพระคุณทุกท่านครับอนุโมทนาบุญด้วยครับ
เราก็อาราธนา ถามว่าน้ำได้หรือว่าภาชนะที่ใส่ภัตตาหารได้ เราก็อาราธนาในวิธี เรียกว่า นาที ไม่ใช่แต่ที่ยังไม่ได้ ทาน นะ
โอ้ยมันโดนแสงเนาะ
ครับ
ตรงนี้ก็หลังเนาะ
<laughs>